สวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับมนีเป็นือวันที่หนึง่งธรรมชมเป็นวันอาทิตย์ของเดือนพฤษภาคมธรรมผู้ชมมอนีอาจารย์ทองไม้ยังงอาจารย์ยมาทังานแะลรว,วันหยุดบุมันตีวันหยุดแต่ว่ามีงานในยมันบอกให้มาก็เลยมาเ็ดพิเศษจักน่อยโอ้มณีนีับไม่เอาของขึ้นมาเอาของขึ้นไปติดตังอยู่นาง,งาน เอาแล้วมาเนี่ยบาวบูบนะพี่น้องเนาะงบาวล่าหามาเฮงงานดีใจหลายวันอาทิตย์เป็นวันหยุดแต่ว่ามีงานเฮ็ดก็ดีใจพี่น้องมีงานดีมีงานเฮ็ดดีกว่าบ่มีงานเนาะมื้นอนีนอ้เนาะงานของข้าของเฮามื้อนี้ก็มีนี่แหละยกกล้องนี่แหละขึ้นรถท่านผู้ชมพี่น้องเอ้ยอ่ะไปลุยหายหลายหนไป အဲဒါနဲ့ <t> ฝากทักทายทุกท่านในเนร้อทีขอมาชมบูดสุราเสียงแค่ล้ามาดิดีใจลายมีเวียรเท็่ง,งานท่ามานาทิ์หลังจากทีเงินเดือนออกกับไอ้ท่อมมน,นีิก็มากเฮดเวียกเต็มที่พี่น้องอุ่ยจึงเป็นแรงอยู่ด้วยรถพวกนี้แบตเตอรี่บตต์ด เพราะว่าบริษาทบริษ so like ัทไห้เพราะว่าวันนึ่วัมอนีมันยุดงาันเ่ยนะก็เรียกบริษัทไว้อายเราเอาคนยกมอนี้ไ่างานไออันนั้นนอกแรงมากที่พูด่นอนาไปแลวอ่ะ Bye-bye. แล,ล้วถือว่าเซนเสร็จแล้วนะพี่นลองไปย่างาน อ่ะแล้วละพี่น้องเบียรงานของบ่าวบูกับบ่าวทองวันนี้วันอาทิตย์วันหยุดบ่ได้ใัทเครื่องทุนแห้งพี่น้องเพราะว่าลืมอสองคนเป็นข้อผิดของสองคนงนี่นแหละเนาะเป็นขอ้อผิดเป็นข้อผิดของเจ้าของเพราะว่าบ่ได้ดสากแบตไว<ป><ป>้นี่ครับมือนีเป็นวันหยุดแต่เขาก็าเฮ็ดแล้วแหละก็เทือนักอยู่เป็นว่านักไว้านักอยูอย่ตู้ไอ้ใบหนึ่งประมาณห้าสิบกว่ามั้งห้าสิบกว่าโลมึงเหยือมึงเหยืออะไรเหยือแตกเลย ก็ถือว่าแล้วนะซสำนี้ก็ถือ,อ,อว่ายังยังไหวพี่น้องยังไหวเนาะไหวไหวไหวแหละั้นตอนต่อไปก็เป็นการเอาไปติดตั้งหนาง,ง่านพี่น้องแต่บาบางบวกกับเบาทองกับมะขืนของไหวเพียงซสำนีแหละก็ขอบคุณในหลายเรือพี่น้องที่ติดตามให้กำลังใจอ่ะเบาเล่าสองคนท้ายๆนี่ก็อยากอวยพรทุกทา่านโุขดีไม่ใช่คำบอกคำจ่า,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 จาได้ที่บอบอกสุภาพบอกขอโทษขออภัยพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ไอสบายดีสบายดีบายบาย